เปลี่ยนให้เป็นดุอาอฺ บททดสอบมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต บางเรื่องที่เกิดขึ้นจำเป็นที่เราต้องออกมาเผชิญหน้าและแก้ไขในทันที แต่เรื่องจำนวนมากที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่เราควรอยู่นิ่งๆ ถ้าพิจารณามันด้วยบรรทัดฐานที่ท่านนบีได้สอนไว้ ในโลกที่เป็นเช่นนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ที่คนเราจะได้รับการปฏิบัติแบบแย่ๆจากคนอื่นๆ อย่างขาดเหตุผล แต่จงจดจำไว้เสมอว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้ทรงเห็นและเฝ้ามองดูอยู่ ไม่มีอะไรที่พระองค์จะจัดการไม่ได้ แต่พระองค์สร้างโลกขึ้นมาในแบบของการทดสอบต่างหาก สิ่งที่เราควรจะได้เสมอในเหตุการณ์ต่างๆ ก็คือ การได้สำนึกในความรู้สึกในความเป็นบ่าวที่ต่ำต้อย รสชาติของการถูกทดสอบ และมองเห็นว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ช่วยดึงเรากลับไปสู่การยอมจำนนต่อพระองค์ ดังนั้นจงเลือกที่จะนิ่งเงียบและอยู่อย่างสงบ และทำการเปลี่ยนความวิตกกังวลความกลัว และความรู้สึกไม่แน่นอนให้เป็นดุอาอฺคำวิงวอนขอ สภาวะความรู้สึกเช่นนี้เป็นสภาวะที่ดุอาอฺจะถูกตอบรับได้ง่าย นี่คือวิธีการจัดการชีวิตของตัวเราอย่างสวยงาม ด้วยการแสวงหาการเป็นบ่าวที่พระองค์รักและดุอาอฺวิงวอนขอ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ ขอพระองค์เตาฟีกให้เราเป็นคนหนึ่งที่มีความรักในการดุอาอฺต่อพระองค์ด้วยเถิด อามีน